นะคะ เราเปลี่ยนโหมด ถ้าสมมุติเวลาเราจะเปลี่ยนโหมดนะคะ ใช้โหมดชาร์จ อันเนี้ยถ้ามันไม่มีแบตเตอรี่มันจะขึ้นให้เราชาร์จแบตเตอรี่ อ่ะโหมดชาร์จ โหมด EV ขับทางปกตินะคะ ขับถนนฝนตก ขับถนนลูกรัง ขับถนนลาดยางมะตอยถนนลื่นนะ แล้วก็ขับถนนโคลน
อืม
ตัวนี้มันสามารถปรับโหมดตรงนี้ได้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเรามีแบตเตอรี่แค่2ขีดเนี่ย
อืม
เราจะทำยังไง ถ้าเราจอดอยู่เฉยๆ เราสามารถเปลี่ยนมาชาร์จได้เลย แต่ทุกครั้งที่ถ้าสมมติว่าเราแบตเตอรี่เต็มแล้วใช้แบตเตอรี่หมดปั๊บ โหมดมันจะกลับมาที่โหมด normal เหมือนเดิม
อืม
ใช่ แต่ว่าเราจะเห็นการทำงานของเขาก็คือทุกครั้งที่อย่างเงี้ยมันชาร์จไฟเข้า เวลาเราขับไปแล้วอะค่ะ มันจะเปลี่ยนจากแบตเข้ามาหาเครื่อง หรืออาจจะเป็นมอเตอร์ปั่นไฟเข้าไปหาแบตเตอรี่ มันจะสลับกันอยู่อย่างเงี้ยสองโหมดเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่ โอเค แล้วก็เบรกค่ะ ระบบเกียร์ ขออนุญาตถอดเลยเนาะ
อืม
เกียร์ ถ้าสมมุติว่ากดลงมาแบบนี้ ขึ้นเป็นตัว D ไม่ใช่ไม่ใช่
เดินหน้า
เหยียบเบรกก่อนค่ะ
อ่ะ
เหยียบเบรก
เหยียบเบรก
อ๋อต้องเหยียบเบรกก่อนอ่า
เหยียบเบรกขึ้นเป็นตัว D จะหน้าจอ เวลา turn ขึ้นแซง กดอีกครั้งหนึ่ง
เทิร์นขึ้นแซง
เวลาแซงจังหวะแซงอ่ะ
ใช่สมมุติถ้าเราไม่ใช้
อ๋อจังหวะแซง
ไม่ใช้ก็ได้ แค่เหยียบคันเร่งส่งคันเร่งเข้าไปแค่นั้น ถ้าสมมุติจะให้เกียร์ว่างนะคะ กดค้าง จะเป็นเกียร์ N
กดค้าง
อืม
แต่ถ้าจะถอยบีบข้างๆ ดันขึ้นไป จะเป็นเกียร์ถอย
อืม
กล้องจะขึ้น หน้าจอจะแจ้งขึ้นว่าเป็นตัว P
อืม
เป็นถอย แต่ถ้าสมมุติว่าเราขับไปแล้วเราต้องการที่จะจอด กดตัว P รถจะจอดแล้ว
อืม
ระบบปลดล็อกในรถจะเปิดระบบของเขา
อืม
อันนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันนะคะ การคุมเวลาขับไกลๆ ถ้าเราไม่ได้ใช้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าสมมุติว่าต้องไปเที่ยวหรือขับรถทางไกลแล้วเมื่อยในการเหยียบรถอะค่ะ เราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้
ครูซอะไรปะ
Cruise Control ใช่ค่ะ
อืม cruise control
ใช่ อ่ะ ตรงนี้จะมีประมาณนี้
แล้วออโต้โฮคือ
Auto Hold Auto Hold ก็คือเวลาเราขับไปแล้ว แล้วเราจอดเกียร์ว่างอะเหมือนแบบชะลอแล้วหยุดเข้าไฟแดงอะรถมันจะดับ
ดับเลยเหรอ
เหมือน มันจะดับเหมือน safe อะค่ะ แล้วทุกครั้งที่เรากระแทกเกียร์เข้าไปปั๊บ มันก็จะ
ติด
ปิดติดเหมือนเดิม ตรงนี้ไม่มีอะไร
อืม
เวลาเหยียบเบรกหน่อยค่ะ อันนี้คือเบรกมันเราใช้กันเบรก แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะปลดล็อก เราก็กดลง
อืม
แต่ถ้าเราจะเบรก เราจะเข้าเราจอดรถแล้วสนิทแล้ว เราต้องการเบรก กดงัดขึ้น
อ๋อหมายถึงเวลาพักเท้าเวลาติดไฟแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งัดขึ้น
ใช่ค่ะ ถ้าเราไม่นี่ก็ได้ เหมือนถ้าสมัยก่อนเราจะใช้เป็นเกียร์โยกใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่
เราต้องดึงขึ้นใช่ไหม เหมือนกันค่ะ
อืมอืมอืม
ถ้าเราไม่นี่ก็เราจะไปแล้ว เหยียบไปก่อน เหยียบแล้วเรากดลงแล้วเราก็ใส่เกียร์
อืม
D แล้วก็ไปเลย
ถ้าลืมอ่ะ
ถ้าลืมเราเป็นใช้เป็นออโต้โฮได้ค่ะ มันไม่ให้ใช้ ไม่ได้คาดเข็มขัด
อ๋อ
ใช่ มันจะมีระบบ safe ของเขา ออโต้โฮก็คือเหมือน เวลาเราเข้าเกียร์ P
อืม
แล้วรถมันจะดับ
อืม
แล้วมันก็จะขึ้นไฟออโต้โฮ
อืม
อ่ะเนี่ยออโต้โฮขึ้นละเวลาเราขับไปแล้วแล้วเราจอด เข้าเกียร์ R เอ้ยเข้าเกียร์ P หรือว่าเข้าเกียร์ว่างไว้อะค่ะเบรกมันระบบเบรกมันก็จะทำงาน
อืมแล้วเวลาเราจอดในแบบว่าที่จอดรถอะไรเงี้ยเราก็จะต้องทำเป็นตัว
ใช่
N ก็คือ
ถ้าเป็นตัว N แล้วปลดเบรกมือ
เพราะว่าเผื่อเราแบบ
ใช่ค่ะจะประมาณนี้แค่นี้
แม้ถ้าสมมติผมดึงเบรกมือไว้แล้วลืมปลดล็อกแล้วไปเหยียบคันเร่งได้ไหม
ถ้าดึงเบรกมือ
เออสมมติ
ก็คือเป็นตัว
ลืม
P ใช่ไหม
ถ้าสมมติอ่ะเปิด
อ่ะ
อ่ะเปิด
อ่ะอ่ะ
เปิด
อ่ะแล้วทีนี้
แดงแล้วใช่ไหมแล้วผมเหยียบคันเร่งเลยอ่ะ
อ่ะ อ่ะพี่เหยียบคันเร่งเลย ไม่ยอมเห็นไหม
อ่า
อืม
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้จะแจ้งขึ้นเตือนเลยพี่จะต้องเหยียบเบรกก่อนสมมติอ่ะไม่เป็นไรสมมติว่าเหยียบเบรกแล้วแล้วเข้าตัว N
ก็เดินหน้าได้เนี่ย
ก็ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเดินหน้าไม่ได้
เพราะว่ามันยังล็อกได้อยู่ต้องเอาตัว
ต้องเอาตัว P ออก
P ออกก่อน
เพราะว่าตัว P มันก็จะขึ้นถ้าตัวนี้เราก็จะต้อง
ใช่ใช่
อ๋อ
มันจะขึ้นโชว์เลยที่หน้าจอด้วยที่ตรงนี้ด้วย
อืม
จะมีประมาณนี้
อ๋อกดได้เลยตอนนี้
ระบบส่วนหน้าจอรองรับอะไรบ้าง
อ่ะไฟไม่ดับอ่ะไฟเบรกมือ
ไม่ได้เหยียบ
อ๋อต้องเหยียบเบรก
อ๋อต้องเหยียบทุกครั้งค่ะ
อ๋
โอเค
ต้องเหยียบนะเหยียบแล้วค่อยปลด
อ ทุกอย่างคือต้องเหยียบเบรกจะทำอะไร
ใช่ ใช่เพราะว่ามันหนึ่งมันจะกันการ ตกใจหรือ
อืม
อืมอืม
การออกตัวโดยที่
ไม่ต้องจ้ะ
เราเผลออะไรประมาณนี้หน้าจอตัวนี้รองรับอะไรบ้าง Apple Android CarPlay Apple CarPlay แต่เมย์จะบอกว่าถ้าอยากสมมติว่าอยากจะดู YouTube ในจอนี้นะคะเมย์แนะนำให้ซื้อตัวกล่องพ่วงอ่ะมันจะเชื่อมต่อกับ Android Auto มันจะสามารถดูวิทยุดูอะไรของในนี้ได้
ผมมีกล่อง Google Play อะได้ไหม
ใช่ ค่ะ ใช่มีน่ามีใช่ไหมถ้ามีใช้ตัวนั้นได้เลยนะคะเพราะว่าอันนี้ก็รองรับเหมือนกันเมย์ไม่แนะนำให้เปลี่ยนจอ
อืม
ไม่แนะนำให้เปลี่ยนอะไรที่เป็นระบบไฟฟ้ากับรถ
อ๋อ โอเคเข้าใจเข้าใจ
ใช่ก็เลยจะประมาณนี้
ดีดีผมไม่เปลี่ยนอะไรแล้วล่ะ
ยืมเชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนเดิมค่ะทุกอย่าง ตั้งค่าเชื่อมต่อบลูทูธ
อืมเล็กเชื่อมเลยไหม
เชื่อมไว้ก็ได้นะ
เล็กเอาโทรศัพท์มาเชื่อมไหมดิ
GPS อะไรเองไอ้มันมีแบบว่า
บลูทูธ
map ได้ใช่ป่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ถ้า map ก็คือจะเป็นอย่างที่พี่บอกว่าใช้เป็นกล่อง
อ๋อ
มันจะขึ้นกว่ามันจะเห็นเพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าเป็น
เหรอ
Android อะค่ะ
อืม
ถ้าเป็นไม่ใช่เดี๋ยวถ้าเป็น iPhone อะเวลาเสียบมันจะขึ้นเลย ในข้อมูล
เวลาเสียบมันจะขึ้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ บลูทูธ ค้นหา แล้วก็ส่วนเมื่อกี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะแล้วแต่เลยพี่อยากเปลี่ยนเป็นชื่ออะไร
หมายถึงเปลี่ยนอะไรนะคะเปลี่ยนตัวนี้เป็นชื่อได้ใช่ไหมอ๋ออ๋อ
เปลี่ยน ใช่อยากเป็นชื่อได้ เดี๋ยวลองเชื่อมต่อ ทำไมไม่มา อย่าทำให้ขายหน้า
<chuckles>
เปิดเลือก
มันก็เปิดอยู่นะ
ใช่ search แล้วลอง refresh ดู
อืม
นั่นไงมิตซูวะ
เนี่ย
เออเข้าละ
อ่ะมันไปเชื่อมัน
ใช่ไหม
อยู่ไหนอยู่ไหน
นั่นไงมิตซูนะ
กำลังเชื่อมต่อ ได้ไหม
อืม ได้ละ ก็ได้แล้วนี่
มันไม่ขึ้นตรงนี้
อ๋อต้องขึ้น
ต้องขึ้นตรงนี้ เนาะ
เห็นนะ
อ๋อมันปิด
เปิดละ
นี่คืออะไร คืออันนี้
อืม
เพราะว่ามันมีมิซูหลายคันตรงนี้
อืม สัญญาณมาถึง
ดูสิ
มันมีอยู่หลายคันตรงนี้
ชื่ออุปกรณ์
ปกติมันจะต้องขึ้นเนี่ยจับคู่มา
มา เชื่อมได้กี่เครื่องอ่ะ
ขาได้หลายหมายถึงว่าทีละเครื่อง
ทีละเครื่อง
แต่ว่าถ้าเชื่อมได้ทั้งหมดเนี่ยได้6เครื่อง
อ๋อได้6เครื่อง
ฝากหมายถึงฝากชื่อไว้ในเนี้ย
อืมอ๋อได้6เครื่อง
6เครื่อง ใช่ น้ำมันเมย์เติมมาให้40ลิตรนะคะเต็มถังจะอยู่ประมาณ 40 E20 ก็ได้ค่ะรองรับ
เออเติมน้ำมันอะไรนะ
E20 91 95ได้แต่ตอนนี้เติม E20 ไปให้
อื
อืม
ม กินน้ำมันเยอะไหมแพงไหม
จ๋า
กิโลละ
ตอนนี้จะอยู่ที่19กิโลลิตรค่ะ
อืม19โลลิตร
โอเค
ตีลิตร19โล
มาละอันนี้เชื่อมละเปิดเพลงได้อะไรได้แต่ถ้าอย่างที่บอกหนูบอกว่าถ้ามีกล่องอะมีกล่องการดูแมปดูอะไรอะมันจะลิงก์เข้าไปหาเลย มันจะง่ายกว่ามันจะ
อืม ลองเปิดเล็กลองเปิด YouTube ดูฟังเสียงเครื่องเสียงแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว
เปิด
เอาไปอ่ะ
ไม่ค่ะมันล็อก
เราก็ไม่ค่อยอ๋อปลดล็อก
ปลดล็อก แล้วก็เข้า YouTube เปิดฟังเพลง
YouTube
เพลงอะไรก็ได้ชอบฟังเพลงอะไร
ไม่ให้เปิด
ให้ตั้งค่าเสียงกันเลย
ถ้าพี่จะเล่นเรื่องตั้งค่าเสียงนะคะ
อืม
อันนี้มาเหมือนเดิมมาที่ตัวตั้งค่าตรงนี้เนี่ยพี่สามารถปรับ ตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวพี่เอาไปตั้งไว้ก็ได้ว่าพี่ชอบเสียงเบสชอบเสียงนู้นเสียงเนี่ยมาตั้งตรงนี้ทิ้งไว้ได้เลยเหมือนกันนะคะ
อืม อืม
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้ง
อ่ะ
เดียว ทำฉันไม่ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา
อันนี้เราไม่ได้เปิดที่เครื่องนะ
อ๋อ
ทำให้ได้ รู้ว่า
ไม่
อะไรที่
โอเคอยู่
โอเคตัวรถอย่างที่บอกอีกอย่างหนึ่งที่ดีสำหรับตัวคันนี้ก็คือตัวระบบแอร์ฟอกอากาศตัวด้านหลังเนี่ยถ้าคุณแม่ร้อนนะคะเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อมีแอร์ตรงนี้ด้วย
ใช่ใช่ค่ะก็คือข้างหลังอ่ะความเย็นดูอุณหภูมิเย็นเข้าไป นะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัวลมตัวกรองเขาเรียกตัว
ฟอกอากาศเหรอ
ตัวแอร์ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าตัวฟอกอากาศจะอยู่ข้างในนี้มันจะทำงานร่วมกันทั้งหมดเลย มันจะกรองฝุ่น
อ๋อ
PM 2.5 ให้โอเค
ก็ดี
เราลองขับกัน
เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งลำโพงกี่ตัวนะ
ลำโพงกี่ตัว
ลำโพงกี่ตัว
ลำตัวอะไร
กี่ดอกอ่ะ
1 2
เอามีตัวเล็กด้วย
3 4
ต้องนับด้วย
หนูจะมีห้า
อ๋อไม่เคยนับใช่ไหม
ไม่เคยทำ
โอเคโอเค
โอเคอันนี้จะเป็นคือ
ไม่มีคนเคยถาม
ไม่
เออไม่เคยมีแต่คน
แต่ดีแล้วล่ะเมย์
คน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วเพราะว่าพี่เขาจะได้รู้ด้วยอันเนี้ยคือ
คือเขามาเนี่ยแหละพี่จะไม่ค่อยรู้
เขาเป็นคู่มือการทำงานของระบบเกียร์อะไรนี้เดี๋ยวหนูจะใส่ไว้ในนี้ให้นะคะ
อืมอืม
แล้วก็ตัวนี้
เมื่อกี้นี่ก็คือสมุดเมื่อกี้ค่ะไอ้สมุดเล่มสีน้ำตาลที่ว่าออกนอกพื้นที่ก็จะอยู่ในโอเค
ใช่อันนี้ ใช่อยู่ในนี้แหละ ในนี้ค่ะอันนี้จะเป็นคู่มือเกี่ยวกับวิทยุการใช้งานของตัวเครื่องหน้าจอตรงนี้นะคะ
อันนี้ตั้งไว้แล้ว
ตั้งไว้แล้วเรียบร้อยแล้วไม่ต้องอะไรแล้วค่ะ
ไม่ต้องอ๋อเพราะว่าเวลานั้นไม่ต้องเปลี่ยนรหัส
ใช่ ตัวนี้อย่างที่เมย์บอก นี่ชาร์
อืม
จมีตรงนี้แล้วก็มีรองรับ Type C รองรับ
อ่า
Type C อยู่ด้านหลังด้วยนะคะรองรับ
กี่ตัว
2 ตัวค่ะใช่เป็น
กี่เส อ๋อสองเส้น
U
USB
ใช่แล้วก็เป็นตัว Type C
อ๋อ
สำหรับคนที่เป็น iPhone รุ่นใหม่
ด้วยอ่า
มีญาติเอามี iPhone รุ่นใหม่เขาจะมาเสียบตรงเนี้ยเขาจะไม่มาแย่งกับเราข้างหน้า
อ่า ก็ดีก็ดีก็ดี
โอเค
แต่ต้องเอาสายมาเอง
สายไม่เองค่ะพ
ฮะ
กสายมาเองโอเคไป
เมย์บอกชักรำคาญแล้วเนี่ย
อุ้ยเมย์ไม่รำคาญเมย์
เออ
ไม่บางรุ่น
อยากให้รู้
เนี่ยแหละพี่ใหญ่แล้ว
มันดึงชาร์จได้เลยบางรุ่นมันดึงชาร์จเองแม่
ใช่ใช่ ใช่ ใช่แม่จ๋าไม่เป็นไร
มันดึงสายแล้วก็พอชาร์จเสร็จใช่ไหมมันก็
ดีแล้วล่ะเม
นี่แล้วก็
วุบเข้าไปเลย
ย์
อันเนี้ยเห็นไหม
อืม
ข้อดีของมิซูอย่างหนึ่งกระจก
อืม
มีให้ค่ะแต่งหน้าค่ะสองคนเลยค่ะไม่ต้องแย่งกัน
อืม
อ่า
ใช่ กระจกเป็นตัวกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะตัวนี้ถ้าเป็นอย่างนี้คือเปิดการทำงานได้
อ่า
ควบคุมกระจกจะอยู่ที่ด้านข้างนะคะ
อ๋อโอเค
เวลาถ้าสมมติว่าพี่จะปรับ
โอเค
เนี่ยอันนี้ใช่เนี่ย
อันนี้อ๋อ
สามารถปรับซ้ายปรับขวา
ตัวบนนี้เราก็บิดตามตัวอ๋อ
ให้ บิดเอาได้เลยค่ะใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไฟเขียวนี่คือยังไงให้อีกทีได้ไหม
อันนี้คือเปิดตัดแสง เวลารถข้างหลังมา แสงสูงมาตัวนี้จะเปิดตัดแสงแต่ถ้าเราปิดก็เป็นกระจกธรรมดา
อ่า อ่า
อืม
อ๋อมีตัดแสงครับ
ใช่
คือลมเราก็คือเปิดตลอด
ธรรมดา
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เปิดไปเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ
เวลาไว้ได้เผื่อไว้
อืม
ตรงนี้ใช่อ่ะ
อืม
ทีนี้
อันนี้ไฟกดยังไงอะ
จ้าไฟกด
เวลาเปิดไฟ อ๋อไม่ได้เป็นปุ่มแบบนี้อ๋อโอเค
ตามระดับ ไม่ได้เป็นปุ่มระดับใช่ค่ะ
อืม
แล้วความหมดแล้วนะจะถามบ้างต่อ
IC
อย่าง
IC
AC แล้วใช่ไหม
ใช่แม็กคู เปิดลมได้
เอาธรรมดาแรงไปแล้ว
เปิดอันนี้คือ ฮีเตอร์ข้างหลัง ปิด
อ๋อ
แล้วนั้นก็ปรับ ลมฝั่งนี้จะเป็นลม ฝั่งนี้จะเป็นความอุณหภูมิเย็น แต่ถ้ามันหนาวมากๆเลยค่ะ
ขึ้น
ร้อนไปเลย
อ๋อถ้าอากาศหนาว
ได้ใช่ค่ะตรงนี้เลย
กระจกเป็นฝ้าไหม
กระจกมีตัวตัดฝ้าตัวนี้
อ๋อตัวไหนตัดฝ้านะตอนนี้
ตัวนี้ค่ะอันนี้ลมอย่างเดียว
อ๋อ
AC เปิดหมุนเวียนในรถ ปิด
อืม
โอเค
เงียบ
อืม
ถ้า
ระบบแอร์ระบบไฟ
อืม
ที่ปัดน้ำฝนตรงนี้จะตั้งเป็นอัตโนมัติไว้ให้นะคะ เวลาถ้าฝนมันตกอ่ะแต่ตัวนี้จะเป็นฝักปัดด้านหลังเวลาปัดด้านหลังก็คือหมุน
อืม
นะแค่นั้นถ้าสมมติให้น้ำมาก็หมุนข้างลงมาข้างล่างมันจะมีบอกอยู่
อืม
แต่อันนี้จะตั้งเป็นไฟหน้าเวลาไฟเปิดปิดอัตโนมัติตั้งไว้ให้แล้ว
อืม
ให้ปุ่มมันอยู่ตรงเนี้ยอัตโนมัติแค่นั้น
อืม
นะคะส่วนอันนู้นก็จะเป็นไฟเหมือนกันก็ตั้งไว้ให้เป็นอัตโนมัติเวลาถ้าสมมติว่าเข้าที่ร่มมันติดเวลาถ้าออกจากที่ร่มปั๊บมันก็จะดับเหลือแต่ไฟตัวไฟหรี่ไว้
ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้
ไฟเยอะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้
อ่า
ใช่ใช่
ปรับโหมดอีกแล้ว
เนี่ยแหละไฟเพราะว่าไฟเลี้ยวอ่ะเชฟมันอยู่ฝั่งซ้ายหนูถึง
อืม รถยุโรป
อืม
ถามว่าที่ปัดน้ำฝนกับอันเนี้ยมันอยู่ฝั่งไหน
เออใช่ใช่ใช่สลับ
สลับกัน
ใช่
กัน
ไม่เป็นไรค่อยๆแต่
เดี๋ยวก็ชิน
ถ้าสมมติไม่ต้องปัดน้ำฝนบ่อยๆนะ <laughs> ถ้าจะเลี้ยว <laughs> โอเคไป
<chuckles>
แล้วก
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยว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 อีกนิดนึง
็
โอเคได้
ก็คือว่าอย่างสมมุติผมจะปรับตอนนี้มันขับเป็นน้ำมันหรือว่ามอเตอร์อยู่
ตัวนี้ชาร์จอยู่ขับเป็นมอเตอร์ค่ะ
มอ
สมมติ
จะปรับโหมดเนี้ย
อันนี้มันขึ้นชาร์จเนาะพี่จะบอกว่าพี่จะปรับเป็น EV พี่ปรับมานี่ อันเนี้ยเราไม่ได้ขับ
แล้ว
แต่เราใช้โหมด EV ในการ จอดอยู่นิ่งๆแล้วใช้แอร์
อ๋อ
ใช้ไฟ
อ๋อ
ใช้แอร์ใช้ไฟแต่จอดอยู่นิ่งๆ มันจะไปกินตัวแบตพลังงานแทนที่หนูที่บอกว่าถ้าจอดรอคนเข้าเซเว่นซื้อของถ้ามีแบตเตอรี่แล้วใช้โหมดเนี้ยมันก็จอดอยู่เฉยไม่ไปยุ่งกับส่วนน้ำมัน
อ๋อ อืม
แต่เมื่อไหร่ที่สมมติว่าแบตมันหมดปั๊บเราต้องชาร์จ จะไปกินในส่วนของตัวน้ำมัน เครื่องยนต์ทำงาน
อ๋อถ้าชาร์จใช่ไหม
อ๋อ
ใช่แต่วิธีการเติมแบต ของเราบางทีเวลาเราขับไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เรายกคันเร่งขึ้นมันจะเจน
อืม
ไฟเข้ามาหา ในตัวส่วนของมอเตอร์
อืมอืม
เนี่ยเราเปิดโหมดชาร์จนะแต่ว่าเครื่องมันไม่ชาร์จเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าแบตเตอรี่อ่ะมันไม่ให้เราชาร์จจนถึงเต็ม6ขีด
อืม
มันจะให้เราชาร์จได้แค่5ขีด เพราะว่า
พอถึง5 ขีดแล้วมันก็ตัดเลย
ใช่ค่ะต่อให้เราอยู่โหมดชาร์จแต่มันก็ไม่ทำการชาร์จฟังเสียงดีๆว่าเครื่องยนต์ไม่ได้ทำงานแต่เนี้ยจะทำงานเป็นไฟฟ้าแทน
อืม อืม
เนี่ย
แล้วเราสลับได้ไหมจากไฟฟ้าเป็นน้ำมันน้ำมันเป็นไฟฟ้า
เราสลับได้ แบบนี้ได้เลย
ตรงไหนเอาอีกทีดิ
นี่ นี่ตรงนี้นะโหมดนี้นะ
กด อ่า
เรากดปั๊บให้มันขึ้นหน้านี้เราสามารถเลือกได้เลย
อ่า
นี่คือเป็นโหมดธรรมดา
อ๋อนี่คือน้ำมันเหรอ
normal ค่ะน้ำมันค่ะ normal ธรรมดา
อ่า
แต่อันนี้ คือตามสภาพถนนใช้น้ำมันเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
แต่ที่เสริมมาคือจะเป็นตัว EV ที่ไม่ได้ใช้น้ำมัน
EV คือต้องขึ้นมีอันหนึ่งไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะตัวนี้จะไม่ใช้น้ำมันแต่โหมดนี้ โหมดนี้โหมดนี้ทุกโหมดใช้น้ำมันแต่แค่ขับตามสภาพถนนเวลาที่เราขับ
อ่า เอา
เราติ๊กง่ายๆเล่นตรงนี้
อืม
วีว่างๆพี่นั่งเล่นไปเลยกดเล่นดูว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้
มันขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้ออะไรนี้ไหมหรือมีไม่
ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อน2ล้อค่ะจะไม่ใช่ขับเคลื่อน4ล้อขับเคลื่อน4ล้อจะเป็นแค่ในส่วนของตัวปาเจโร่
อ๋ออันนี้จะได้สองล้อสองล้อหลัง
ใช่ค่ะแต่ ใช่ค่ะ2ล้อหน้าค่ะ
สองล้อหน้า
ใช่ขับเคลื่อน2ล้อก็จริงแต่ว่าทำไมถึงว่าหนูถึงบอกว่ามันเทียบเท่ากับปาเจโร่เพราะว่าเนี่ยโหมดพวกเนี้ยในการใช้งานอ่ะ
อืม
มันปรับตามสภาพถนนเนี่ย
อืมอืม
ปกติเราต้องใช้ขับ4นะเราถึงจะมีโหมดพวกนี้แต่อันเนี้ยมันสามารถเข้ามาในรถครอบครัวได้อีกอย่างอันอย่างที่หนูบอกเลยหลักๆเลยหนึ่งฟอกตัวฟอกอากาศตัวประหยัดน้ำมันเวลาที่เราจอดรถเฉยๆตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่สำคัญเวลาหน้าฝน
อืม อืม
มันจะ save ช่วงล่าง
อืม
ระบบ AYC ค่ะจะทำงานทุกครั้งที่สมมุติว่าขับไปต่างจังหวัดแล้วโดนฝนตกพี่ไม่ต้องกลัวตัวนี้มีโหมดนี้ใช้งานได้มันจะช่วยพี่ในการขับรถได้ปลอดภัยมากขึ้น
อืม อืม
เน้นช่วงล่างตัวนี้ใช่
อืมเป็นช่วงล่าง
นี่แหละคือ xpander รถครอบครัว
อื ม อืมอืม
โอเคโอเคประมาณนี้นะ
ใช่ค่ะมีอะไรโทรหาเมย์ได้เลยไม่ต้องกลัว
อันนี้กดเลื่อนได้เลยใช่ไหมหรือยังไงต้องปรับอะไรไหม
ไม่ต้องปรับละค่ะอันนี้อ๋ออ่ะโอเค
อ๋อ
อ่ะเราหมดเป็นไฟฟ้าก็ได้เดี๋ยวจะให้ดูเวลาขับแล้วมันจะเป็นไงโอเคค่ะไปเลยค่ะ
พอถ้าตัดแล้วสมมติ ไฟหมดปุ๊บมันจะตัดเป็นน้ำมันเลยอัตโนมัติ
ใช่ค่ะ
ขับอยู่เครื่องจะดับไหม
ไม่ดับค่ะ
อ๋อมันตัด
มันตัดของมันเอง
ตัดแล้วก็ขับต่อได้เลย
ใช่ค่ะเปลี่ยนโหมดแล้วก็เปลี่ยนโหมดได้เลยโดยไม่ต้องจอดรถ
แล้วไฟฟ้าวิ่งเร็วได้เท่าไหร่
อ้าวเหรอคะ
วิ่งเร็วได้อยู่ประมาณ ที่หนูเคยลองดูนะก็จะอยู่ประมาณ70ไม่เกิน80
อ๋อไฟฟ้านะไม่เกิน80ถ้าน้ำมันก็
แต่ถ้าแบตหมดปั๊บมันก็จะกลับมาเป็นน้ำมันนะ
อืมแต่ถ้าเราจะเอาเป็นความเร็วเราก็ถ้าต้อง
เพราะว่ามัน จะไม่เสถียรยาว
อืม
แบตเตอรี่4ขีดเนี้ยมันจะวิ่งได้ประมาณ4กิโล5กิโล
อืมเข้าใจ
อันนี้ก็แบตก็ลดแล้วนะ
ใช่เห็นไหมเพราะว่าเราใช้
ก็เหมือนเล็กขับไปทำงานก็ไฟฟ้าก็ได้
สลับกันก็ได้หรือถ้าพี่ไม่ต้องกลัวพี่ลองขับดูก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่จะเห็นว่า ทุกครั้งที่เรายกคันเร่งขึ้นเราไม่ต้องเปิดชาร์จ มันเจนไฟเข้ามา
อืมแต่ถ้าสมมุติเราจะทำความเร็วเราก็เป็นโหมดน้ำมันเลยก็ได้เนาะ
ปรับได้นะ ปรับได้นะคะ
อืม
ปรับที่พี่ถนัดนะ
อ๋อ
ไหนกดตรงไหนนะเมื่อกี้
นี่ค่ะ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋ออ๋อ
อยากจะ เอาพี่ถนัด
อืม อืมเอาแบบนี้
พี่ถนัดแล้วค่อยล็อก ใช่
แอร์ยังเย็นอยู่เลยนี่ยังสตาร์ทเครื่องอยู่ใช่ไหม
สตาร์ทค่ะ
มอเตอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แอร์เงียบอยู่เลย
โอเค เราแต่หนูก็บอกอย่างหนึ่งนะใครที่นั่งข้างหน้าจำเป็นต้องคาดเข็มขัดทั้งสองข้างนะคะไม่งั้นรถจะดังตลอด
ร้อง
ใช่
แม่อย่าลืมคาดนะ
เตือนความปลอดภัยนะคะ
โอ้แม่ไม่ค่อยนั่งข้างหน้าหรอก
ค่ะ โอเคมาไป
อืม
แต่วันนี้ไม่ต้องนั่งอ่ะ
ได้ โอเคเราจะเดินหน้าละ
<laughs>
แล้วก็เหยียบเบรก
อย่าเบรกเข้าเกียร์ดี แจ้งขึ้นหน้าจอ
แล้วไม่ต้องคาดจัง
เครื่อง EV นี่คือมันใช้
ไฟฟ้าอยู่ค่ะ ลองขับไปก่อนเดี๋ยวดูหน้าจอนะเดี๋ยว